บอกเลยว่าเจริญชุดใหญ่เต็มๆนะคะ1ชั่วโมงเต็มอิ่มไม่อั้นกับบุฟเฟ่บาร์บีคิวพลาซ่า ขอให้มีความสุขนะคะกับการกินบุฟเฟ่บาร์บีคิวพลาซ่าในครั้งนี้อิ่มไม่อั้นมหาชน กระทะสุกเราก็มากินชาบูได้นะเนี่ย
อ่า
เราก็มันก็มีส่วนของหมูสไลด์เนื้อสไลด์ที่เป็นชาบู ให้สั่งด้วยแล้วก็สามารถที่จะเอามาลงเป็นชาบูได้นี่หนาดีมากไม่เคยไปกินชาบูร้านไหนแล้วแบบสไลด์แบบนี้มา
ใช่ ลงไปเลยขออนุญาตต้มนะคุณผู้ชมไม่ย่างเพราะเตาเต็ม
จะให้ดูว่าแบบไอ้แบบสไลด์ชาบูเขาอะ หนามาก
เออ อะไรกันเนี่ย
ใช่เนื้อไง
อ่า มา
เราสามารถที่จะแบบ
ถ้าเอาหมูลงเยอะๆแต่กินเนื้อกู
เอาชาบูอะไปปิ้งได้เลยนะ
เต็มปากเต็มคำ เออ ให้เขาลงหมูกินแต่เนื้อกูเนี่ย
หมูยังไม่สุกไง
อืม
สำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปกับช่องเม่ามอยนะคะ สำหรับคนที่ดูหลายคลิปและยังไม่กด Subscribe ใจร้ายอ่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมีต้อนรับเข้าสู่เม่ามอยใช้แล้วทริง ยังหาวอดวอดอยู่เลยนะคะคุณผู้ชมวันนี้เป็นเวลา9 โมงเช้า เป็นการแบบมากินข้าวที่เช้าที่สุดในรอบแบบไม่รู้กี่เดือนนะคะคุณผู้ชมวันนี้เราอยู่กันที่โลตัสแจ้งวัฒนะนะเพราะว่า ช่วงนี้ มันแบบ ร้านโปรดของเรามีการแบบจัดโปรบุฟเฟ่ซึ่งนานๆจัดทีแล้วเวลาเขาจัดทีไรก็ถล่มทลายนะคะได้เริ่มมากินค่ะบาร์บีคิวพลาซ่านะคะบุฟเฟ่คุณผู้ชมที่เขาสัญญาเมื่อนานมาแล้วว่าถ้าแบบ คนกรุงเทพมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่ากทมเกินแบบกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ และเขาจะจัดบุฟเฟ่วันนี้จัดแล้วนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญคือ ได้รับเสียงตอบรับแบบล้นหลามนะ
เยอะมาก
แต่ก้งของเราก็ไปลองกินมาแล้วด้วยเรียบร้อยนะคะก็มาบอกว่าดีมากพี่ดีมากพี่แต่ว่าคนเยอะมากพี่อย่างนี้เราก็เลยแบบว่าแบบมอสไปกินมาเจอ200คิว
อ่ะ
วันนี้ก็เลยเราก็เลยต้องรีเสิร์ชนิดนึงว่าทำยังไงให้เราได้กินเร็วนะคะ
ต้องมาเช้า
โดยที่ไม่ต้องรอเราก็ต้องมาเช้าค่ะแล้วที่สำคัญก็คือในช่วงนี้จนถึงหมดระยะเวลาบุฟเฟ่ก็คือถึงสิ้นเดือนกรกฎาคม
ใช่
สาขาที่เปิดในโลตัสจะเปิดเร็วกว่าปกติค่ะจะเปิดตั้งแต่9 โมงเช้านะคะดังนั้นคุณผู้ชมสามารถที่จะมากินได้ตั้งแต่เช้าเลย9 โมงนะคะในสาขาโลตัสทั้งหมดนี้ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เนี่ยขึ้นไม่ไหวเพราะมันเยอะมากเราก็จะเอามาไว้ในคอมเมนต์และก็ description ด้วยสาขาที่เปิดกว่าเร็วกว่าปกตินะคุณผู้ชมตั้งแต่9 โมงเป็นต้นไปเลยค่ะจนหมดวันนะคะคุณผู้ชมบาร์บีคิวพลาซ่าก็จะมีบุฟเฟ่ให้เราเริ่มต้นกันด้วยชุดเจริญหมูนะคะคุณผู้ชม 333 บาทแล้วก็สามารถที่จะ add on ได้เรากินเนื้อเรากินทะเลหรือเราอยากกินเป็นเจริญใหญ่นะคะวันนี้ก็แน่นอนเรากินเป็นเจริญใหญ่แน่นอนที่มาเปิดคลิปก่อนไม่ใช่อะไรเพราะว่าหิวแล้วนะคะพี่แมวยังไม่ถึงเพราะว่าตื่นสายไง
ใช่เราตื่นเช้าไง
เนี่ยคนตื่นสายมันเป็นอย่างนี้แหละพวกตื่นสายมันก็จะมาช้าเป็นปกตินะคะ
ใช่เลย
แต่เรามาถึงเร็วเราก็ต้องแบบรีบกินนิดนึงวันนี้จัดบอกเลยว่าเจริญชุดใหญ่เต็มๆนะคะ1ชั่วโมงเต็มอิ่มไม่อั้นกับบุฟเฟ่บาร์บีคิวพลาซ่าที่สำคัญวันนี้ใครที่เป็นสายบุฟเฟ่มีแบบ trick มาให้ด้วยนะคะว่าแบบไปดูมาจากพวกแบบออนไลน์ที่เขาแบบว่าแชร์กันวิธีกินบุฟเฟ่บาร์บีคิวพลาซ่าให้คุ้มที่สุดวันนี้เจอกันเลยนะคะ ค่ะคุณผู้ชมขาเราก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้วก็มีการสั่งเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วคนที่ตื่นสาย
อุ้ย
ก็ได้เดินทางมาสมทบถึงพอดีนะคะ
อุ้ยบูลลี่
ก็แบบ
ไม่ตื่นสายไปรับแม่มา
ไม่ได้อยากจะบูลลี่นะคะว่าตื่นสายแต่ว่าโอเคก็รู้ๆก็อยู่คนตื่นก่อนจะมาถึงก่อนเป็นไปไม่ได้นะคะก็คนตื่นสายก็ต้องมาถึงทีหลังก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ไปรับแม่มา ไม่ผมเผ้ายังไม่แห้งเลยเรามาตื่นก่อน
คืออ่ะคุณผู้ชม สำหรับข้าวเม่าปกติข้าวเม่าเป็นคนที่กินบุฟเฟ่แบบตามใจตัวเองคือหมายถึงว่าอยากกินอะไรก็กินอยากสั่งอะไรก็สั่งนะคะ
อืม อืม
แต่ว่าสำหรับคนที่แบบมาสายคุ้มเราก็แบบได้มีการแบบว่าเอาข้อมูลจากกลุ่มคนรักบุฟเฟ่มาแชร์ให้นะคะเทคนิคการกินบาร์บีคอนบุฟเฟ่ให้คุ้มที่สุดในเวลา
อ่า
1.5 ชั่วโมงแบบจำกัดนี้นะคะให้กินเขาบอกให้กินชุดถูกสุด333
อืม
บาท
เริ่มจากชุดนี้
ขั้นตอนตามลำดับดังนี้ 1 หมูยังไม่มาให้ลวกกะหล่ำปีเก็บไว้สัก
ดังต่อไปนี้
3-4 ถ้วยค่ะไว้กิน
กันลวกกระหล่ำก่อนครับ
ใน 1.5 ชั่วโมงให้พอดีเอาไว้ตัดเลี่ยนเขาบอกว่าระหว่างรอหมู
อ่า อ่า อ่า
กะหล่ำปีลงไปก่อนเลยนะ
ปั๊บพอสุกแล้วเอาออกไว้
แล้วอุด้งลวกทิ้งไว้ก่อนถ้วย2 ถ้วย
อ่า
ผักเผือกอุด้งให้ลวกเตรียมไว้
ลวกเตรียมไว้
เรียกว่าหม้อ
อ่า
ใช้ให้เป็นประโยชน์ระหว่างที่หมูยังไม่มา
คุ้มค่าที่สุด อืม
อันนี้นะ
เออ
หลังจากมันหมูหรือหมู3ชั้นมาให้วางตำแหน่ง สีฟ้าตรงกลางกระทะเดี๋ยวเราจะ insert รูปกระทะกับตำแหน่งไว้ด้วยนะครับผู้ชม
ตรงกลางเลย อ่าตำแหน่งมี mark เขามี mark
เขาบอกให้พวกมันหมูอะให้วางสีฟ้า
วางไว้โอเค
น้ำมันมันจะไหลออกเนื่องจากแบบหั่นมาบางกว่า
อ่าอ่า อ่าโอเค
สันคอทรงกลมและเบคอนให้ปิ้งไว้ตรงตำแหน่งสีแดงค่ะ
อืม สีแดง
ให้ได้ประมาณ7แผ่นนี่รอสุกดิสีฟ้าตรงกลางมันจะเป็นสีแดงต่อมา
โอเค อ่า
รอสุกนะแล้วก็หมูนุ่มหมูชาชูหมูปั้น
อืม อืม
ให้ต้มตามตำแหน่งสีม่วงค่ะนี่อยู่รอบๆตามนี้นะคะหมูโป้งหมูปั้นนะคะ
อ่ารอบๆอืม
แล้วก็ พวก เขาบอกว่าให้กินสลับปิ้งและต้มดังนี้
อืม
สันคอหมูนุ่ม
อืม
เบคอนชาชู
อ่า
สันคอปั้นก้อน
อ่ะ
เบคอนลูกชิ้น
ปิ้งต้มปิ้งต้มสลับไปคำต่อคำ
ปิ้งต้มปิ้งต้มถูกต้องการกินสลับปิ้งต้มนี้ช่วยทุ่นเวลาทำให้หมูสุกเนื่องจากการปิ้งจะใช้เวลานานกว่า
อ่า อ่า
ส่วนการต้มจะสุกก่อน
อ่า
พอต้มเสร็จก็ต้มใหม่ต้มชุดใหม่เสร็จของปิ้งก็จะสุกพอดี
อ่า
การกินแบบนี้ช่วยคุณได้ texture การเคี้ยวที่แตกต่างกัน
อ่า
ทำให้กินได้ไม่เบื่อตัดเลี่ยนค่ะ
อ่า
ตัดเลี่ยนด้วยผักกะหล่ำที่ต้มไว้กินอูด้งกับหมูบ้างช่วยเจือจางความเข้ากันของหมูกับน้ำจิ้ม
อืม อ่า
วิธีนี้ทำให้คุณกินได้ไม่ขาดตอนตลอด 1.5 ชั่วโมงฟันธงกินมาแล้วซัดไม่หยุดเหลือ 10 นาทีไปเช็คบิลคุ้มสุดๆนะคะขอบคุณคุณอมรเทพด้วยนะคะที่แชร์วิธีการทานแบบคุ้มค่าไว้ในกลุ่มคนรักบุฟเฟ่
อ่า สุดยอด สุดยอดอ่ะ
นะเดี๋ยวเขามาใส่ลิงก์แบบไว้ให้ด้วยวิธีการทานบุฟเฟ่อยู่ในคอมเมนต์
เลิศ
ซึ่งในบุฟเฟ่นะคะก็จะมีน้ำจิ้มที่ปกติเราไม่ได้ทานกัน
อ่า
ในบาร์บีคิวพลาซ่าด้วยก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม
และน้ำจิ้มแจ่วคุณผู้ชมนะนี่ค่อนข้างแบบแปลกตา
อ่า รสชาติล่ะ
โอ้โห
แซ่บ เผ็ดไหม
อุ้ยแต่แจ่วอะ
อร่อยกูรอฟังมึงอยู่กูรอฟังมึงอยู่
อร่อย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 เดี๋ยวเอาพี่แมวหน่อยสิ
ลองชิม
มาขอกินก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะเราก็ต้องกินกับนี่
อืม
original ของบาร์บีคิวพลาซ่าอย่างนี้
อืม
อะไรเนี่ย
อ้าวก็หมูออกเนื้อก็ลงเลยไง
เนื้อมั่วแล้วนะมั่วเนื้อแล้วนะ มั่วเนื้อแล้วนะ
นี่นี่
นี่ค่ะ เดี๋ยวก่อน
อืม
โอ้โหนี่
อ่า
เมื่อคืนอ่ะท่านนึกว่าจะต้องมากินบาร์บีคิวพลาซ่า แล้วก็หิว สั่งข้าวมากินเต็มเลยคุณผู้ชมก่อนมากินบาร์บีคิวพลาซ่าเนี่ย มัน 4-5 กล่องได้
ประตูบ้านนี่เปิดทั้งคืนเลยแก๊ปเนี่ย
โอ้โห
นี่ เนื้อก็น่ากิน
สำหรับคนที่แบบทานแบบเน้นหมูนะ
อืม
เริ่มที่333 บาทเนี่ยถือว่าคุ้มมาก สำหรับความบาร์บีคิวพลาซ่า
300 กว่าบาทเองเหรอ
ใช่เพราะว่า ความพรีเมียมของวัตถุดิบนะน้ำจิ้มที่แบบเป็นเอกลักษณ์แล้วที่สำคัญคือไม่อั้นชั่วโมงครึ่งเนี่ย
อืม อืม อืม
มันปัง
เนื้อมาแล้วเนื้อเข้าแล้วอัพเนื้อได้แล้วนะ ขอเป็นน้ำจิ้มแจ่วดีกว่า
ที่สำคัญขอไม่นานนะ สั่งอาหารไม่นานมากยิ่งถ้าคุณผู้ชมมากินในช่วงเวลาเช้าๆแบบพวกเรานะ
อืม
สบายมากจริงไหนชิมเนื้อก่อน
ผมบอกคุณผู้ชมว่าเราไม่เคยออกไปถ่ายร้านหมูกระทะอย่างเงี้ยร้านบาร์บีคิวเงี้ยเช้าขนาดนี้มาก่อนเนื่องด้วยเราต้องรีบมาจองคิวนะ
เพราะปกติมันไม่มีด้วยคุณผู้ชม
อืม
มันมาเปิดเช้าขนาดนี้แต่เนื้อนี่ต้องยอมรับว่าอร่อยนะเนี่ยแจ่วเขาว่าเป็นแจ่วที่น้ำปลาชัดมาก
อืมถูกต้อง
หลังจากนี้ไปก็เป็นวันหยุดนะหยุด ยาวๆเลย
อืม
ไปจนถึงวันอาทิตย์ก็คุณผู้ชมก็สามารถจะ enjoy บุฟเฟ่นี้ได้เลย4วันสุดท้าย
เอาเหรอ
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ
เหลือ4 วันเองเหรอเนี่ย
เหลือ4วัน คุณผู้ชมก็ enjoy กันไปเลย4วันสุดท้าย
นี่ เนื้อหนึ่งคำแล้วก็ต้มหนึ่งคำใช่ไหมตามสูตรเขา
สามารถจะจองคิวออนไลน์ได้แต่ว่าทางร้านบอกว่าจะเปิดจองคิวออนไลน์ก็ต่อเมื่อคิวแบบ walk in หมดเต็มแล้ว ดังนั้นถ้ามาเช้ามาก walk in ได้เลยคิวยังไม่เต็มแต่ตอนนี้เริ่มเต็มแล้ว
คิวเหรอ ร้านอะไรเต็มหมดแล้วนะ
ส่งมาแบบ
เขาไม่รู้ไง
กูตอบไงอ่ะ
บอกเออไม่ใช่คิวเออกระทะนะ
อะไรเงี้ยเหรอ
อืม
อันนี้ก็หมูหรือเนื้อนะ
เนื้อ
เอาเร็วเราลงหมูบ้างอย่าให้เนื้อครอบครองพื้นที่อย่างเดียว
น้ำนี่เนื้อกินได้
คุณผู้ชมขา เราแบบระหว่างเรารอแบบบนกระทะสุกเราก็มากินชาบูได้นะนี่
อ่า
เราก็มันก็มีส่วนของหมูสไลด์เนื้อสไลด์ที่เป็นชาบู ให้สั่งด้วยแล้วก็สามารถที่จะเอามาลงเป็นชาบูได้เนี่ยชมอย่างหนึ่งว่าหมูชาบูกับเนื้อชาบูของบาร์บีคิวพลาซ่า หนาดีมากไม่เคยไปกินชาบูร้านไหนแล้วแบบสไลด์แบบนี้มา
ใช่ อืม
แล้วก็ว่าสะใจ
อืม
สะใจ ปกติเจอแต่หมูชาบูแบบโอ้โห
บางๆอืม
ม้วนอย่างนี้ได้เลย
อือหือ น้ำจิ้มซีฟู้ดจี๊ดจ๊าดมาก
แต่ว่าเขาเมานะคุ้มไม่คุ้มมาลองเองเพราะว่า เขาไม่ได้เปิดตลอด
ใช่
เขาเปิดเป็น period จะน้อยมากน้อยมาก
เป็น season ใช่ไหม อืม
ดังนั้นก็อยากจะบอกว่าแบบ คือถ้าเขาขายแล้วได้กำไรเยอะ
อ่า
เขาก็คงแบบเปิดตลอด
อ่า
นี่เปิดเป็น seasonal เหมือนเปิดเอาใจ
อ่ะให้คนที่อยากกินแบบจุใจจริงๆได้มากินกัน
คุ้มรุ่มบอกเลยว่าคุ้มจริงทั้งสายหมูสายเนื้อเพราะที่สำคัญคือเขาแยกราคาให้ด้วย
อืม อ๋อ
หมูอย่างเดียว333อ่ะ
ทานเนื้อด้วย
อยากบวกเนื้อด้วยบวกอะไรด้วยแบบเพิ่มมา100 กว่าบาท
อืมไม่ทำ นี่พูดจริงๆตามความชอบนะคุณผู้ชม น้ำจิ้มอะไรก็แบบมาสู้ original เขาไม่ได้นะ
ใช่
original เขานี่มันคือแบบ
original บาร์บีคิวพลาซ่าคือ
กินเพลินกินแบบ กินเล่นได้เลยเพลินมาก
บางคนบอกอุ้ยไม่ชอบน้ำจิ้มบาร์บีคิวแบบนี้เลยอะไรเงี้ย
อืม
ลองมากินแบบปรุงครบก่อน
ใช่
มันแบบมันแทบจะไม่ต่างกับแบบมันไม่ขาดรสเลยนะ
ปรุงให้ถึงเครื่องอ่ะ ถ้าใจของเราเนี่ยเขามาหมดไปแล้วหนึ่งถ้วยน้ำจิ้มเนี่ย
อย่าลืมนะคะว่าวางแผนให้ดี
อืม
อะไรหมดอะไรมาอะไรแบบขาดอะไรอะไรเงี้ยต้องแบบ
อืม อย่าให้ขาดตอนมันจะแบบขัดใจเรา
เพราะแบบเขาก็จริงจังกันมากทีเดียวนะคุณผู้ชม
อืม
ในส่วนของแบบว่าชมรมกลุ่มคนรักบุฟเฟ่นะคะนี่ก็ไปหาคำแนะนำมาให้คุณผู้ชมนะคะอย่างที่บอกว่าต้องขอบคุณคุณอมรเทพนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม
กับการแชร์วิธีการทานแบบคุ้มค่าที่สุด
อืม
ซึ่งคนแชร์กันไปวัน 3,000 กว่าคน
เลิศ
เรื่องจริงเรื่องจริง
เออ
นะแปลว่าแบบว่าน่าจะแบบค่อนข้างเป็นประโยชน์
อืม
นะต้องบอกว่าเตาบาร์บีคิวมาซ่าร้อน <laughs> ร้อนนานร้อนต่อเนื่องนะ
อืมพอบดได้ร้อนแล้วอะไรก็ยั้งเขาไม่อยู่ในดูความปุด
นี่ จะให้ดูว่าแบบไอ้แบบสไลด์ชาบูเขาว่า หนามาก
เออ อะไรกันเนี่ย
ใช่เนื้อไง
อ่าแม่
เราสามารถที่จะแบบ
ให้เอาหมูลงเยอะๆแต่กินเนื้อกู
เอาชาบูอ่ะไปปิ้งได้เลยนะ
ได้เพราะว่าหนานะ
ใช่หนามาก
อืม
โหดูดิ
เต็มปากเต็มคำ เออ ให้เขาลงหมูกินแต่เนื้อกูเนี่ย
หมูมันยังไม่สุกไง
อืม อืมนี่
นะ
ลงไปเลยขออนุญาตต้มนะคุณผู้ชมไม่ย่างเพราะเตาเต็ม
ใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่านะคะ
อืม
โหสไลด์แบบ
เขาใกล้หนึ่งเตา
คุณผู้ชมนี่เอาจริง สไลด์แบบไม่บางเลยดีมาก ไม่เคยกินแบบหมูสไลด์เนื้อสไลด์ที่แบบ สไลด์หนาแบบนี้แบบ
อัพเนี่ยลองเนื้อ
มานานแล้วอะ
ชาบู คุณผู้ชมเวลาคุณผู้ชมกินเนื้อมันดีอย่างรู้ไหม เนี่ยมันแดงอย่างเงี้ย เราก็จะสามารถที่จะใส่ปากของเราได้เลย ไม่เหมือนหมูต้องให้สุกนะ
ใช่หมูต้องสุกนะคะ
อืม
แต่ว่าถ้าเรามากับคนที่กินเนื้อเราสั่งหมูมาไว้ด้วยเวลาเราย่างหมูมันยังไม่สุก
อืม อืม
เราก็กินเนื้อได้
นี่อยากให้ดูกำลังจะวางเนื้อไออัพลงหมูอีกแล้ว แล้วกูชีวิตกูจะกินยังไงเนี่ยหมูทั้งเตาเลยเนี่ย
คือแบบ หมูยังไม่สุกเราก็กินเนื้อได้
อืมใช่
สำหรับคนที่ไม่กินหมูเขาก็จะไม่มาแย่งหมูเราด้วย
เออ
เราก็ไปกินเนื้อของคนที่เขากินเนื้อได้ด้วย
เออ ชอบตรงเนี้ยนี่สุกแล้ว ปลาหมึกน่ากินมากอะเวลาต้มแล้วอ่ะ
จะให้ดูว่าปลาหมึกเขาเป็นเหมือนแบบในรูปบุฟเฟ่เลยนะเป็นตัวๆอย่างนี้นะคะเนี่ยเราก็ไปลวก
เป๊ะ
ให้สุกมา อาจจิ้มกับซีฟู้ดให้ดูก็ได้ มีซีฟู้ดอยู่
สุกไหม สุกนะเราก็ไม่แน่ใจนะคุณผู้ชมให้น้องชิมก่อนว่าสุกหรือเปล่าเราได้กินบ้าง น้ำจิ้มแซ่บ
ร้อน เริ่มขาก็บริหาร1ชั่วโมง30นาทีของคุณให้ดีนะคะเพราะว่า เชื่อมั่นว่าคุณผู้ชมน่าจะไม่ได้มากินได้ง่ายๆอย่างน้อยต้องไม่ได้รอคิวแน่นอนถ้าไม่มากินตอนเช้าแบบเรานะคะ
ใช่
มอสโดนไปแล้วนะคะ ไปกินวันอาทิตย์โดนกี่คิวมอส300คิวนะคะ
เหรอ โอ้โห
แต่กล้องเราโดนไป300คิวนะคะดังนั้นก็
อ่า
อย่าประมาทนะคะกับความหิวของคนไทย
อืม อ่า
นะคะแล้วก็ เช็คที่ห้างใกล้บ้านคุณให้ดีว่าจะไปทานที่ไหนโปรเหมือนกันหมดนะคะ
อ่าว่ามีโปร เอาโปรมันก็หมด
จะไปทานที่ไหนจะแบบไปกี่โมงจะอะไรยังไงนะคะมีเวลาเหลือให้เรามาได้ลองตำนานบุฟเฟ่บาร์บีคิวพลาซ่าจากการเลือกตั้งของพวกเราชาวกทมนะคะ
อ่า เลิศ
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เท่านั้นเอง4วันนะคะก็จุกๆกันไปขอให้มีความสุขกับการทานบุฟเฟ่
เลิศ
อย่าลืม trick ในการทานบุฟเฟ่ทั้งการปิ้งและการแบบว่าต้มสลับกันในการใช้แบบสไลด์ชาบูชาบูสไลด์
อืม อืม
หรือว่าจะเป็นหมูนุ่มปั้นก้อนอะไรพวกนี้ต้องกะระยะเวลาอย่างหมูนุ่มเนี่ยมันก็จะสุกยากกว่า
ครับ
ถ้าคุณผู้ชมทำเป็นกลมแต่ถ้าเกิดทำแบบให้มันแบนขึ้น
ใช่ อ่า
มันก็จะสุกง่ายขึ้น
ใช่
ทุกหมดนี้เป็นทริคหมดเลยหรือแม้กระทั่งแบบเราหลอกให้คนแบบนี่ลงเนื้อให้เราเราก็กินจุ่มจุ่มจุ่มอย่างนี้ได้เลย
อืม อืม เอาพอกูจะยองย่างมึงก็เอาไปต้มนี่สุกแล้วนี่
นะคะ นี่จะบอกว่า น้ำไอ้ที่เขาบอกว่าแบบสไลด์อะสไลด์มาหนา
อืม
ไม่ได้สุกยากนะคุณผู้ชมนี่จะดู
ง่ายในลวกๆนี่กินได้แล้วเนี่ยกำลังอร่อยเลยเงี้ย
ลงปุ๊บสุกแล้วนี่เป็นไงเป็นไง กินให้ดูเลยนะคะเดี๋ยวจะไม่เชื่อ
โอ้ยแล้วน้ำซุปวันนี้พอเราทำชาบูนะอร่อยมาก
ใช่น้ำซุปมันเข้มข้น
อืม
ขอให้มีความสุขนะคะกับการกินบุฟเฟ่ต์บาร์บีคิวพลาซ่าในครั้งนี้อิ่มไม่อั้นมหาชนนะ แล้วก็ พบกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะคลิปนี้ขอตัวไปกินก่อนแล้วก็ที่สำคัญสงสารมอสด้วยนะเพราะว่าแบบว่าถ่ายยากมากตอนนี้แบบมองแล้วแบบอยากเป็นพนักเก้าอี้มากเลยจริงๆนะคะ
อืม ไม่อยากโรยปลาหมึกก็สวยตัวต้มเด่น
ใช่ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กด sub อวยไม่ต้องอวยจริงๆค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้คิวจุกๆแน่นๆนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่องเม่ามอยด้วยคลิปหน้าเราจะไปรอที่ไหนฝากติดตามด้วยคลิปนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายกินต่อ
ๆอืม